แรงได้ใจเลยเนาะ ดูดูยายแก่ไทย แรงได้ใจมากเลยอ่ะ
รวดไปเลยครับ
แรงมากๆน้ำไหลลงจากเขา ทะลักมาถึงในบ้านเลย เนี่ยลงมาจากเขาเลย มานี่เลย ทะลุไปเลยหมาก็นอนไม่ได้ แน่นอนแน่นอน ธรรมชาติของคนอยู่ที่ต่ำเนาะ น้ำก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ฝนก็มา แต่ไม่มีลมนะ น้ำล้วนๆฝนล้วนๆเลย ฝนล้วนๆฝนล้วนๆอ่าตกได้แล้วครึ่งชั่วโมงละ ถล่มหน้าดูอ้าวหมาวิ่งออกไปทำไมอ่ะ ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะมันมันหลงอ่ะมันหลงนะเนี่ยหมามันหลงนะเนี่ย แต่เจแต่เจนี่ท่าน
ไปเลยในครัวสิไป ไปในครัว
ไปงูเขียวไปแล้วนู่นงูเขียวไปทางนู้นแล้ว แม่ ไม่ไล่เลยงูเขียวไปแล้ว ตกดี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 จริงๆ แต่ไม่มีลมถือว่าไม่อันตราย น้ำไหลลงเขาบึ้ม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 เลยอ่ะ แหม หมาก็หนีน้ำ ไม่มีที่อยู่ เพราะน้ำมันไหล